โอเค แหนเต็มแหแล้วมึง
ดึงมาเลย
ช่วยเก็บแหนด้วย
ทีนี้เรามากำจัดแหนใช่ไหมเนี่ย
อืมช่วยเก็บแหนให้เขา
แล้วกูจะได้ปลาไหมเนี่ยได้แต่แหนเนี่ย
ได้อยู่
ใหญ่ แหนเป็นโลเลย
แหนเป็นโลเลยไม่ใช่ปลานะ
เออ แหนเลย
ปลาก็ได้อยู่ หลายตัวอยู่ทำผลิต
โอ้ ผลิตนี่หว่า
ผลิตสลิดพีเติ้ล แค่หลายตัวอยู่นะ สลิดสลิดล้วนๆเลย สลิดล้วนๆเลย
ไม่แอบ
ไม่มีกระดี่ผสมเลย
แอบหลายตัวนะนี่แอบนี่ตัวนึงในนี้
อืม แอบอยู่ในไหน
<laughs> เดี๋ยวดิ นี่
เป็นไง โหบานเลย เป็นสิบเลย ขึ้นอย่างก็เรียบร้อยเลย
มันอยู่ในแหน
อืม
อยู่ไหนหลบแดด
ยาวๆเลย เฮ้ย มันเล่นลึกๆนะโอ้โห มันได้เหรอ
ได้ปะ
ได้อยู่คนเดียว ก็ได้ก็ได้
สลิดสลิดตัวใหญ่อยู่
ไม่ได้อยู่ สองตัว
สลิดก็ดี
หลายตัวเดียว
ตัวสองตัวเลย
สามสี่ตัว
เฮ้ยประเด็นนะเยอะนะ
ก็ได้อยู่ มาเรื่อยๆ
ตัวใหญ่กว่ากระดี่อีกนะ เอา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 ต้นเอาเลย เอามาส่งแล้วแหละ
นะผมว่าละเออ อ้าว
อ้าวมันเป็นงั้นน่ะ
ทำไมเป็นงั้นอ่ะตาทอม
มันเป็นงั้นน่ะ
เต็มแห่เลยน่ะต่อต้นอ่ะ
มันเป็นงั้นน่ะ
จบเลยเสียฟอร์มเลย้
โอ โอ้ยได้จวดเดียว
จะฝึกได้อีกนะ เต็มเลยทีเนี้ย ดูดิ ใช้โอเคอยู่นะ
ฮะ
เนี่ย
ฮะ อันนี้อันนี้อันนี้ไป
พูดถึงปล่อยสักเดือนมาดูนะโอ้มันใหญ่เลยเนี่ย
โอ้โหไม่ทันเขาออก
นะเขา
อ้าวมีคนมาจับเหรอ
แล้วพอพอไง
ตลอด เราพอก็ซื้อแห่ผมไปเนี่ยแหละ เอฟ ซี อยู่ เนี่ยเนี่ยหมู่บ้านเนี้ย
ยามมานะ
หมู่บ้านฝั่งเนี้ย
นี่แหละสลิดตลอดเลย
เขาบอกว่ามามาตลอดแต่มันมาตลอดนะ
ตรงนี้ดงสลิด โอ้ตัวหน่อย แต่ตัวไซส์ขนาดนี้ ยาว
มันจะไปไหนได้อะ
ทอง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวต้นได้ตัวใหญ่ อุ้ยตัวทองก็ได้
ได้อยู่ ตักหน้าไง เยอะเลย
คุณเลย
สลิดก็ใหญ่
ฟองรถเด้อ
ไม่มีก็ดีมีแต่สลิดกันเลยนี่หว่า
ใหญ่ๆทั้งนั้น
ตัวใหญ่นะ
โอ้ย ใหญ่อยู่
เอาหมดแล้ว
นี่นี่เลย
อืม
ใหญ่กว่าก็ดีอีก
อืม
ไอ้ตัวเล็กน้อยๆลูกกระปันให้ปล่อยให้มันมีมีโชคเลย
ให้มันมีเนื้อเชื้อหน่อย
เออ แต่ตัวไซส์นี้ไง
อืม
มีตอนมันอยู่ไกลอ่ะเฮ้ยนู่นเต็มเลยฝูงอยู่นู่น
หน้าท่ออะ หูเต็มเลยตัด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ฮะ
ใหญ่นี่ไงนี่
เต็มเลย
โอ้เยี่ยม
เต็มเลย เราทำไปไปไปมุมนู้นหน่อยหมุนหมุนหมุนนะ ตัวต้นหวานแค่มุมนี้เฉยมุมนั้นยังไม่ได้หวาน
โอเค
มันไปแอบมุมนู้นหน่อย เฮ้ยหลายตัวอยู่นะ ก็ไม่น่าเกลียดนะเนี่ยนี่ไลฟ์สดได้เนี่ยรออยู่นะเนี่ย
ไม่ทันแล้วเด็กเล่นจะหมดบ่อเนี่ย
อืม ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเรามาตั้งแต่แรกเราไลฟ์สดนะ
เออแล้วรู้ว่ามันอย่างเงี้ย
เพราะมันปลาสลิดล้วนๆไง
อืม
มันมันไม่ค่อยเห็นไง ใช่ป่ะ
อืม
ไม่ถาม อ๋อเรื่องฟองปลาพี่
เรายังเราเรายังงงอยู่เลย <laughs> ตรงไหนเนี่ยทะลุเส้นถนนท้องถนนได้อะ
อบตบางแม่นางอยู่หน้าเนี่ย
เอาตอนบางแม่นาง
อืม
เอาท้อมา
เฮ้ย
นั่นแหละมันนั่นแหละ ต้นต้นต้นเอาไปหมดแล้ว หมายปลาสลิดครับ
อ่ะดูฮะ
ครึ่งชั่วโมง สลิดล้วนๆวันนี้ก็มีผสมมาหน่อยหน่อยนึง
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่อยู่ได้กินเนี่ย
อ่า
อืมตัวนี้ใหญ่อยู่
หูแข็งได้ไง
อืม
เฮ้ย
แรงนิดนึงพอพอ อ่าดองเลย ดองเกลือ พอ